จังหวัดจันทบุรี มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยจากช้างป่าในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน และให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบภัย ที่ห้องรับรองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือ ครอบครัวของผู้ประสบภัยจากช้างป่าจำนวน 1 ราย ทั้งนี้ตามที่ได้เกิดภัยพิบัติฉุกเฉินจากช้างป่า จนทำให้มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 1 ราย คือนายสมภพ ศรีงาม อายุ 42 ปี อยู่พื้นที่หมู่ 2 ตำบลโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยทางจังหวัดจันทบุรีได้แจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยจากกองทุนช่วยเหลือ ผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งทางกองทุนเงินช่วยเหลือ ก็ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือและมอบให้จังหวัดจันทบุรีเรียบร้อยแล้ว และได้มีการมอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นจำนวน 50,000 บาท โดยเงินช่วยเหลือที่จังหวัดจันทบุรีได้มอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาทางจังหวัดจันทบุรีได้มอบเงินทดลองราชการในอำนาจในอำเภอโป่งน้ำร้อนจำนวน 59,400 บาท เงินกองทุนช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาช้างป่าอำเภอโป่งน้ำร้อนจำนวน 30,000 บาท เงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่า ที่ว่าการปกครองจังหวัดจำนวน 30,000 บาท เงินมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดจำนวน 10,000 บาท และเงินจากสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน 50,000 บาท ซึ่งได้มอบในวันนี้โดยมีนายสามารถ ศรีงาม พี่ชายฝาแฝดของผู้เสียชีวิต ลูกชายผู้เสียชีวิต และภรรยาของผู้เสียชีวิต ร่วมรับมอบค่ะ News24 สมนึก วิสุทธิ์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน